ดูสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอ้าวพี่เตยมาติดต่อป้าหลายวันเลยเป็นไรไหมก็แน่คุกเต็มไปเมืองไปหมดเลยตอนเนี้ย
I'm fine, May.
ไม่เป็นไรครับป้าเมย์
Staying safe.
ปลอดภัยอีกอะ
I'm more worried about you.
ผมเป็นห่วงคุณมากกว่านะ
No, don't you do that.
โอ้ไม่ต้องหรอกนะ
Safest place in the city right now.
ไหนวะ
Our secure locations uptown,
อย่าไปในเมืองนะ ที่เมืองอะไม่ปลอดภัยแล้ว ยิงจากไหนวะ
but we're safe and secure down here.
อ๋อข้าง บน
Let's hope it stays that way.
โอ้ ยผมไม่มีเลือดแล้วเนี่ย
I'll stop by when I can, May.
หาคนไม่เจอด้วยเนี่ย
Love you.
You too, Peter.
โอ้ตายตายตายแล้วโทษมันเต็มเมืองหมดเลยตอนเนี้ย แล้วมันเป็นไอ้นี่ดิทุกคนแม่งเป็นปืนอย่างเงี้ย ปืนอย่างงี้แม่งไอ้พวกมาในอ่ะแม่งยิงแรงด้วยสิประเด็นอ่ะ โอ้ยโอ้ยอย่างงี้ผม ไอ้พวกปืนเลเซอร์ยิงแดงมากๆเลยที่มันเป็นเลเซอร์เลเซอร์นะเอ้ยอย่าเพิ่ง แป๊บนึงขอเก็บกวาดทีละคนก่อน โอ๊ยโอ้โหหลบไม่พ้น มันจะไม่มีเลือดแล้วเนี่ย มานี่ได้มาไอ้ส้นตีนที่นี่ก็ยิงกูจังเลยฮะ ยิงนักหรอฮะ มานี่ยิงจังเลย โอ้ย โอ้ยข้างบนนั้นก็ยังมีอีกเหรอไม่มีกี่กี่ตัวน่ะ เออ ผมฝ่ายเยอะจริงอ่ะทุกคนอย่างว่าแล้วนักโทษแหกคุกก็ประมาณนี้แหละ เอ้ยอย่ายิงนี่เนี่ยคือปืนเกมนี้มันแรงอยู่แล้วเว้ยแล้วคือแบบโอ้โหการต้องมาหลบปืนในสภาพอย่างเงี้ยแม่งยากมากเอ้ย บอกว่าอย่ายิงยิงจังเลยฮะ โอ้ยจะเลยแล้วดิอะ ไหนอะอยู่ไหนกัน โอ้ย นี่ปะเนี่ย
That was like a
นั่นเหมือน กับ
crazy mob.
พวกบ้ายังตะมาตกเลยอะไรวะ
Nearest officer, please respond. Officers needed.
โอ้ my god มีอีกเหรอ สวัสดีครับฮัลโหลแว
Tenth time I put you away, the beating is free!
ส เยอะกระจังเลยนะหยุดยิงกู ยูฮู นี่แน่ตายยังไงคนนอนนั่นน่ะเออแล้วมึงน่าขอเก็บไอ้ตัวมีปืนก่อนรำคาญว่ะยิงกูอยู่นั่นแหละไอ้ส้นตะลิไป เอ้ยอย่ายิงไม่ยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องไม่ต้องหยุดการกระทำอันเป็นบาป ของมึงเดี๋ยวนี้
Now, was that really worth all the fuss?
ยังมีก่อนแดงๆ เนี่ยเออ my god เยอะจังว่าเออใครยิงตูดกู
For me, it kind of was.
ไหนวะสีแดงนะ
Muggers never take a day off.
สวัสดีครับอันยองกาเซโอ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เออเก็บกวาดอยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่งชวนคุย มา โอ้โห เยอะกันไปไหนเนี่ยฮะ มันมีมันบอกมันทั้งไอ้นี่เลยนี่หว่าทั้งเรือนจำเลยนี่หว่าลืมผมไม่ได้อัดต่อกันอะแล้วผมพักช่วงไปวันสองวันแล้วผมลืมว่าได้ต่อสไปเดอร์แมน
Spider-Man, Raft M V Ps are back on the grid, laying siege to our police precincts.
เรือนจำรักกันปกติแล้วเจ้า ที่เราประจำการอยู่
My men need your help.
ตอนนี้จะต้องการความช่วยเหลือ
Get to a vantage point in Midtown and I'll explain.
รีบกลับไปที่เวเนตพอยต์ไปที่ไปอย่าง
On my way.
กำลังไป
Is it Octavius?
ออเทเวียสปะไม่
No, two of his flunkies, still searching for the doctor.
สองกี้ ขาด สองคนกำลังหาอีด็อก อยู่
I have to be honest.
จริงจังนะ
That one scares me.
คนนั้นทำให้ฉันตก มากตัวมากเลย
Might be the smartest supervillain I've ever encountered.
แบบเป็นไปอะไรที่สุดจะเจอมาเลย
Yeah,
ใช่
that's what I'm worried about.
น่าจะสีผม กังวล
Hold tight, Captain.
ตอนจับแล้วล่ะนะผู้กองโอ้ยยิงจังเลย เดี๋ยวนะไอ้แสงสีฟ้านั่นคือใครอ่ะใครใครยิงมาพวกเซไอ้ไอ้พวกชุดขาวเหรอ เอาช่างมันกันทุกคนไปต่อดีกว่า เออถึงแล้ว
Okay, Captain, got eyes on.
โอเคผู้กองแค่จับตามองใช่
Fill me in.
ไหม
Rhino's assaulting the Upper West Precinct.
ไลโน่กำลังโจมตีเมืองตะวันตก ตอนบนอยู่อะ
Electro's at the Upper East.
อิเล็ก ตรอนอยู่
We need you to turn the tide.
ตะวันออก เราต้องการนายมากเลย
Head to either.
เพราะเขาทั้งคู่อาละวาด
They're both equally screwed.
หนักมากโอ้ my god เออ กูเหนื่อยเลยเจออย่างนี้ ชีวิตดีๆของตัวฮะไปทุกคนให้กูขึ้นมาทำไมวะที่บนบนเนี้ยบอกมาเลยก็ได้ว่าตอนแรกอ่ะ จะได้ไปเลยทีเดียวเสียเวลาไหมเนี่ย
Peter, are you available?
ปีเตอร์ หลามมากไหม อ่ะเขาต้องการเขาเฉยที่สุดฟินในย่างตอนเนี้
We need help at Finch side uptown.
ย
The Veterans Center in Harlem.
ศูนย์ทหารฝ่าฝืนที่ฮาเลมมีอะไร
What's wrong?
Men from Rikers are demanding food and supplies.
เป็นครับ ผู้หนีจาก ไลเกอร์ต้องการอาหารและทรัพยากรอ่ะ
The staff are barricaded inside, but they need help.
พนักงานกักกายไว้ด้านนึงแต่เขาต้องการช่วย เหลือ
Miles and I are headed there to evacuate the staff.
ไมค์และป้าต้องไม่ช่วยขนย้ายของพวกนั้นอ่ะ
Don't do anything until I get there, May.
อย่าทำอะไรจนกว่าผมไปถึงนะ ป้าเมย์
I'll meet you in Harlem.
เดี๋ยวไปเจอที่ ฮามเลยมะ
May sounds exhausted.
เสีย ป้าดูแปลกๆ
I really hope she isn't sick.
ผมว่าเธอจะไม่ป่วยนะ
I need to help Yuri, then get to Harlem.
ต้องไปเจอยูรีละแล้วรีบกลับไป ได้ครับ เพราะฉะนั้นกำลังปกป้องพลเมือง
Three civilians at the Upper West Side Precinct, but Rhino and a group of escaped convicts are laying siege to the building.
จากฝั่งตะวัน ตกตอนบนอยู่อ่ะ แต่ ไลโน่และกลุ่มนักโทษกำลังปิดล้อมอาคารอยู่
I'm nearly there.
ใกล้แล้ว
Seeing an ominous red glow on the horizon.
เฮดสีแดงบนหลอดฟ้า
That would be Rhino's handiwork.
ไลโน่แน่ๆเลย
Hurry, the building won't survive much more structural damage.
เร็วหน่อย มา เสียทางเสียหายมากกว่านี้ไม่ได้ละรู้แล้วครับ เอาจริงๆนะเว้ยคือกูไม่ควรจะโดนไอ้พวกเสื้อขาวมาบุกอะเก็ตปะคือเรื่องพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะมึงไอ้เหี้ยทำชิบหายหมดแล้วเนี่ยไม่ใช่ความผิดกูเลย ไอ้สัตว์มาโทษกูเฉยเลยน่าต่อยชิบหายเลยไอ้สัตว์ โอ้ my god เรามาใครก่อนวะเรามาไลโน่ก่อนใช่ไหม สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมตำรวจไลโน่เอมาแล้วนะ มาระวังชน <laughs> ทำไมเสียงทำไมวะเนี่ยกู โอ้โหแม่งยับยับอีสปอร์ตเลยวะ โอ้โหนักโทษก็เยอะอีก หืม โอ้ my god
Yuri,
ยูริ
Rhino's on the move.
ไลโน่กำลังเคลื่อนไหวอยู่
But former guests of Rikers are laying into your police barricade.
แต่ว่ามีอดีต แขกของไลโน่ เต็มไปหมดเลย
I'm gonna even the odds.
ฉันต้องไปช่วยละโอ้
Do it. If those barricades fall, the people inside are done for.
ถ้าดี ขวาพวกนั้นแล้วก็มีปัญหาแน่เอ้ยอ่านทำไม่ทันถ้ามันไม่สนใจทับละเก็บกวาดก่อนแล้วกันนะ ตายเหรอ โอ้ยโอ้ยอย่าต่อยกูกูปลดอาวุธแป๊บนึงโอ้ยเจนี่ บอกว่าอย่าไปยุ่งกูไง ไปยิงกูนักหรอเมื่อกี้จะยิงกูเหรอ ใครถือบ้องกูข้างหน้ากูเนี่ยไอ้ยมึงเอาบ้องมาตีกูอย่างงี้ใครสั่งใครสอนให้เอาบ้องตีอย่างงี้น่ะฮะ มันเล่นหลักสูตรเลยมาการใช้บ้องเขาต้องยิงไม่ได้ตีกันอย่างนี้โว้ย ไปเรียนมาใหม่เลยนะใครสอนหลักสูตรใช้บ้องมึงเนี่ยฮะน่าตบกระบาลจริงๆไอ้สัตว์ ยอด ถืออาวุธหรอกูปลดอาวุธก่อนละกันมาไป ไปได้แมนขอบคุณมาก ไม่ต้องต่อ แล้ว
Never seen Rhino walk away from a fight like
ไลโน่ไปไหนแล้วไม่รู้อะ ช่างหัวแม่ง
He must be working on orders from Doctor Octavius,
มันละกันนะตอนนี้ ขอ เคลียร์ คนก่อน
making quick hit and runs on the city's emergency Response teams.
อะไรวะอะไรอะไรอะไร emergency อะไรนะเมื่อกี้ฟังไม่ทัน ไม่ได้ดูเลยอะซับอะตอนเนี้ยฟังก็ฟังไม่ทันกัน ขอเคลียร์คนก่อนปะเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ว่าง ซับไม่วุ่งวุ่นจะต่อยคนแล้วตอนเนี้ยกระทืบ โอ้ยโอ้ใครมา molotov มา เอ้ยยิงกูจังเลยแป๊บนึงขอเวลาเคลียร์ไอ้ตัวโซ่ก่อนเอ้ย molotov เออ ปามาจังเลยแต่แป๊บนึงขอเล่นกับอีโซ่นี่ก่อนเดี๋ยวกูไปเล่นกับมึง molotov ไหวส้นตีนดูเดี๋ยวนี้ ดูการกระทำของมึงเดี๋ยวนี้มึงอีกตัวหนึ่งมานี่ ยิงปืนนักหรอฮะ กลับไปแล้วทำไมดิ กลับไปที่ barricade เหรอแป๊บนึงนะกดผิดกดผิดปุ่มกดผิดปุ่มใจเย็นๆหนุ่มพี่ไม่ได้เล่นมาหลายวันพี่เดือปุ่ม แต่ยังครับน้องมาแล้วสัตว์มาใครรวย เหลืออะไรบ้างวะเว็บบอมสวย โอ้ยโอ้ยกูเจ็บอ๋อ อีตายอยู่อ่ะอย่ามายุ่งกู โอ้ระเบิดระเบิด เอือสัตว์แบงเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดแฟลชเต็มๆเลยโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นสติเลยเลย หมดอาวุธแม่งก่อนแล้วกันนะหมันไส้มานี่ใครจะยิงกูอีกอะ แลพวกมึงขยันนะการยิงกูน่ะฮะ โอ้ยติดอะไรเออเกือบ ไอ้อ้วนลงไป เอ้ยมึงปลาอะไรข้างหลังกูน่ะฮะปลาอะไร ห้ามปลาครับปลากูจังเลยสัตว์ไอ้นี่ก็ยิงกูจังเลยอ่ะ แป๊บนึง หยุดอยู่ที่นั่นแหละไอ้สัตว์เดี๋ยวมากระทืบไม่ต้องกลัวพี่มาหาทุกคนครับน้องไม่ต้องกลัวกระทืบมึงแน่นอนเอ้ยลืมปิด stream แป๊บนึง มาต่อปิด stream ไปละอยู่ไกลเหรอฮะอยู่ไกลเหรอหัวใหญ่มาตบกระทืบมาหมดยังอ่ะ อู้ หมดยังยังมีอีกเหรอสไปเดอร์แมน ข้างบน บน อาร์ พี จี ถล่มตึก เอ่อ สวัสดีครับมอกน็อก อาร์ พี จี เหรอครับบอกก็หลาบเหรอครับเยอะจังวะ แป๊บนึงนะขอเคลียร์ข้างล่างก่อนดิเอาเอ้ยตกเอ หยุดหยุดเลยไอ้พวกมีบ้องเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้กูบอกแล้วเรากูไม่ชอบเล่นบ้อง นี่แหละแป๊บนึงขอเคลียร์ตัวบ้องก่อนตัวอื่นไม่สนส่วนบ้องก่อนหรือตึกพังไหนวะ ไอ้ยมึงมึงมีบ้องแป๊บนึงปิดตัว มึงมีบ้องมานี่ไอ้สัตว์อ้าจุดจีกู ไม่ว่างมาสนใจพวกมึงหรอกนะใครมีบ้องอีกอะ ไหนวะแป๊บนึงหาคนไม่เจออยู่นี่ปะ สวัสดีครับบ้องน็อกอยู่ปะเนี่ยไม่อยู่เหรอ เอากูปิดตึกไอ้สัตว์ ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง มาเห็นตัวมีบ้องแล้ว มานี่ไอ้ตัวบ้องบนนั้นมานี่เรียบร้อย ไอ้ยมึงบ้องอีกตัวหนึ่งมานี่บอกแล้วที่นี่ห้ามเล่นบ้องไม่เอาบ้อง ตาย เออเรียบร้อยเก็บกวาดเพิ่มละน่าจะหมดแล้วมั้งบ้องอ่ะ บอกแล้วที่นี่ไม่เล่นบ้องครับ ถ้าอยากเล่นบ้องไปเล่นที่เอ้ยยังไม่จะไม่ตายอีกเหรอฮะยังไม่ตายอีกเหรอมานี่ นี่แน่ไปด้วยกันกับเพื่อนที่ถือบ้องใครยิงกูอีกอะ
One roof clear.
ดาบฟ้าเคลียร์ บนนั้นเหรอ มา กูมาหามึงแล้วไอ้สัตว์มาอันนี้มันตึกแรกเปล่าวะ ไม่รู้อะกระทืบ ตรงไหนก็ได้พี่ได้หมดอะประเทศไทยใครก็ได้ครับไม่อันนี้ประเทศอเมริกานี่มันไม่ใช่ประเทศไทย แต่คือคือก็แหละมาไปไหนฮะจะวิ่งหนีไปไหนใครเลงกูอีกอะขยันเลงกันเลยพวกมึงเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้กูว่าแล้ว
Priority target acquired.
โอ้ยเป้าหมายพ่อมึงอะ
Waste to ask for an autograph.
มีวันนี้ได้ไงเลยกันก่อนไอเซนนะไอสัตว์ฮะ มึงมาขออะไรกู งี้กูไม่รับผิดชอบกูไม่ชอบตาย
Good idea to give these guys jetpacks. Guys, we're on the same team.
ไอ้ เหี้ยเอ้
At least wait to attack me till after we take out the convicts.
ยน่ารำคาญของ พวกมึงอะมานี่ดิ นอกจากจะไม่ช่วยแล้วยังทำปัญหาให้กูอีก
Has
ฝ่าฝืนกฎหมายพ่องไงสัตว์หุบปาก
anyone else very nineteen eighty-four right now?
เฮ้ย
Oh, just me?
ตายยังอะ
Come on, anybody?
อะไรวะปีเตอร์บ่นที่อะไรเนี่ย มาใครยังอยู่อีกไอสัตว์มานี่กู finish ด้วยส้นตีนเชี่ยอะไรล่ะตายไป กูยึดเว้ย กูต้องมาเก็บกวาดพวกนักโทษไม่ว่ากูต้องมาเก็บกวาดมึงอีกเหรอฮะมันใช่เรื่องของกูไหมปัญหานี่ใครก่อไม่ใช่กูแน่ๆแล้วหนึ่งไอ้สัตว์กูนิด นี่ ไป เดี๋ยวอะไรอ่ะไม่มีอีกเหรอยังไม่หมดอีกเหรอพวกมึงฮะยังไม่หยุดอีกเหรอยังไม่หยุดอีกเหรอ วันนี้อารมณ์เสีย วันนี้พี่มาแบบอารมณ์เสียมากกูบอกเลยกูเครียด ตายยังไอ้สลัด ยังไม่ตายอีกเหรอมึงอะกูเก็บมึงก่อนกันนะน่ารำคาญเอ้ย มึงด้วยตัวหนึ่งไปตกตึกไป โอ้โห ยังไม่ตายอีกเหรอมึงอะยังไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ย อะไรอีกอะเต็มตีนกูเลย ขึ้นตึกดิปีเตอร์เดินติดอะไรอะนะฮะ เออ นี่ยังอีกเหรอ เออเก็บงานให้กูเก็บงานกูก็ได้นี่โอ้ยอะไรอ่ะ
Rikers escapees are down.
โอ้ย เอ้ยกู
Means the team Sable's plum targets now.
เจ็บโว้ย จำที่อะไรปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาของกูมึงเป็นคนทำให้มันเกิดเรื่องขึ้นถ้ามึงไม่พัฒนาไอ้อาวุธส้นตึกนั้นก็ไม่มีปัญหานี้หรอกไอ้ฝัดทำทำไม
Yuri,
เฮ้ยยูริ
precinct is secure.
แค่นี้มาแล้ว
And I just found out what it means to be Sable's priority target.
แต่ใจมึงบอกว่านี่เป็นตกเป้าหมายของตัวชะกา ของเซเบิลด้วยแม่งไม่หนุกเลย
Not
สัตว์
That'll teach you to piss off international mercenaries.
บทเรียนของนายแหละอย่าไปสร้างกับมาราชา นะ
Guess so.
ก็คิดอย่างนั้นแหละ นะ
I'm headed across the park to deal with Electro.
แต่จะไปสถานะเพื่อจัดการเอ็กโซ
Call you when I'm there.
เดี๋ยวจะโทรหา ทีหลังนะ
Great, I'll let my men know to expect you.
แจ้งเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งคนฉันให้ โอ้ยมึงยิงกระทั่วเมืองกูเลย
Miles left a voicemail.
เมียฝากกระเป๋าพิษพิษพิษนี่ป้าไม่อยากให้ผมโทรหาคุณอะสิ่งที่เกิดขึ้นสถานการณ์ฝึกไม่ดีเลยอะดรพยายามจะมาประตูขึ้นมาอย่าละแมรี่เจก็อยู่ที่ด้วยแต่เราเวลาเราไปใต้ดินอยู่ต้องการความช่วยเหลือ โอ้ผมว่าคุณจะมาที่นี่ไม่ช้า นะ
Finish with the precinct fast and get to Harlem.
ต้องรีบ เคลียร์ ละเร็วเลยไม่งั้นไม่ทันแน่
Officers with riot gear to respond to disturbance.
โอ้โหอิเล็กโต อือหือ อะไรอะที่ชาร์จไฟเหรอ generator เหรออุ้ยอะไรวะเนี่ย What ชาร์จไฟดับของตึกอันเนี้ยอย่างเงี้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ไฟดับเหรอ อะไรอะกลางมันเลยไฟฟ้าเหรอ โอ้แล้วไปด้วยมาเสร็จแล้วก็ไปต่อ
This isn't good.
ไม่ดีละ
Transformers are charging the building, trapping the police inside.
หม้อแปลงไฟ overload ทำให้ตำรวจอยู่ข้างในกูว่าจะเอาทำไอ้นี่อยู่แล้ว โอ้โหเป็น
Yuri,
ยูริ
complicated was an understatement.
ซับซ้อนมากเลยอะไม่รู้จะอธิบายเป็นไง อะ
I'm gonna have to disable these transformers and send your men.
ต้องปิด โอ้ย ใครยิงกู
Even if you manage that,
มึงอีกแล้วอ่ะโอ้ยโอ้โห demon ด้วยเหรอมันมีกี่กีบโอ้โหมาทั้งหมู่หมู่บ้านไง
That's why I'm here, ready to serve all your electricity and human-related needs.
ไอ้บอกที่บอกมาที่ นี่มาใช้บริการกับ ไฟฟ้าและให้ demon ให้คุณละ โอ้ยมากันทั้งหมู่บ้านมากันทั้งบนมากันทั้งทุกแก๊งอ่ะไอ้ชิบหาย ก็มาอะไรวะกดอันนี้เหรอ แล้วก็อะไรนะยิงเหรอ เดี๋ยวอะไรวะ ทำอะไรอ่ะกดคาเพื่ออาจจะเก็ตอะไรอ่ะ
Five transformers total.
ทำน้ำแปลนด้วย web shooter web shooter อันไหนวะ
Loading them up with webbing should cause them to overheat.
อันนี้ อ๋อโอเคเอ้ยกูนั่งงานอยู่
Four more of these.
แม่งเอ้ย ยิงแม่ งพังก่อน
How did they even get that thing attached?
เดี๋ยวเอามาได้ไงวะน่ะแม่ง
And it can't be easy to fly like that.
ไม่ง่ายเลยที่จะเป็นอย่างนั้น น่ะ
Are they trained specifically for this one obscure scenario?
เคยเก็บ เอ้ยหยุดจริงกู
So many questions.
บอกว่าวันนี้กลัวลมไม่ดีมากๆไอ้อย่าทำให้กูเกลียดไม่ชอบ พวกมึงนี่ก็จริงๆเลยนะวันนี้กลัวลมเสียอยู่ เอ้ยอย่า demon อะไรเอาไปก่อนแล้วกันยายนั้นน่ะ ใครส่งอะไรมาอีกอะของที่ระลึกอีกแล้วหรอกกูไม่ก็ชอบอะไรนะของที่ระลึกเนี่ย ฮะหยุดได้ไหม แป๊บมึงนะ ขอเคลียร์ก่อนแล้วกันนะ ไม่เออผมผมยิงไม่โดนอ่ะ มุมกล้องมันคุมไม่อยู่ไม่อะไรเก็บกวาดไอ้พวกนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปคุมต่อเอ้ย อะไร ทำอะไรครับคุณทำทำไมโอ้ อีใต้โหย ไอ้อ้วนอ้า อ้าไม่โดนกูหรอก โอ้โหแม่งตัวใหญ่ด้วยเฮ้ยไม่ชอบเลย มาพัง
Two down, three to go.
พัง สอง เหลือ สาม
Man, I did not miss dealing with Electro's elaborate supervillain antics while he was in the raft.
ยิงได้ไหมอ่ะนั่นอ่ะ โอ้ย
Trapping the police with a network of energy transformers?
อันนี้มัน ไอ้นี่หนีไฟฟ้าดิ
Who does that?
ต้อง เคลียร์นั้นก่อนผมว่าเราเคลียร์ได้ไหมอ่ะ เคลียร์ได้ไหมอ่ะเคลียร์เลยได้ไหมอ่ะเออ
Great.
เจ๋ง
Two left.
เคลียร์แต่แรกก็จบแล้วมาไหนสองอันนั้นอ่ะ อุ้ยไฟช็อตด้วยเหรอ ไฟช็อตหรือโดนยิงวะ ช่างมันแล้วกันนะ แป๊บนึง ยิงพังก่อนพังก่อนเออ เคลียร์ทีละอย่างโอ้ยเปิดเลยแล้วกันทำไมแล้วสูตรไปหมดอ่ะพวกมึงอ่ะรำคาญละ
Only one more.
เหลือหนึ่งไหนวะ อันไหนอ่ะ ไหนวะผมแป๊บนึงนะผมหาก่อนผม มันอยู่ไหนอยู่บนนู้นเหรอ ตึกนี้เหรอเอ้ยอย่ายิงกู อุ้ยอุ้ยไฟช็อต ไหนอะพังกันไหนวะ นี่นี่ไฟช็อตตึกเลยทุกคนเข้าไม่ได้เลยอะ ไหนวะ อะไรอะเนี่ย เออ มันอยู่ไหนอะข้างล่างเหรออ๋อนี่ไงไม่เห็นโอ้ยใครยิงกู แค่นี้แป๊บนึงกูลงไม่ดีขอเคลียร์ของก่อน เคลียร์ก่อนค่อยเคลียร์ก่อนอ้าว cutscene มาก่อนพอดี เจ๋ง ตำรวจออกมาช่วย ละ
Police are free, but demons aren't backing down.
ตำรวจเป็น สลัดแล้วแต่พวก demon ยังไม่ยอมหยุด เลย
Need to lend a hand.
สงสัยต้องให้ยืมมือละ อ้าวเมื่อกี้มันเคลียร์ cutscene เลยเหรอเมื่อกี้ไอ้พวกมันที่เราตบเข้ามันไม่นับปะหรอเจ๋ง นี่แหละที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแหละ โอ้ยอย่าปิ้วฝากด้วยนะลูกโอ้โห ช่วยเลยอ้า อะไรกันเนี่ยฮะชุลมุนจิ๊บเป้งเลย รอดดิรอดดิเออดีแหละกระทืบหลัง โอ้ยใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นใจเย็นปิ้วปิ้วอ้าหลังกู เกือบต้น ไข่มันอะไรวะนั่นลำไข่จริงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเคลียร์เคลียร์ทีละตนก่อน อืม บึงนี่ขยันนะแป๊บนึงนะมาดิดิ โอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ที่ผมจะเก็บโอ้ย โอ้ยแป๊บนึงปลดก่อนโอ้ย ใครมันเล่นเป็นพิมบอลเนี่ยโอ้ย รำคาญโว้ย นี่เดี๋ยวอ้อตายตายตายกูตาย แป๊บนึงนะขอเคลียร์ตัวอื่นก่อนแล้วกันนะเอาเอาเก็บเอาเก็บนี่ก่อนละ เก็บเลจี้เอ้ยระวังของนะเพื่อนรับของไปนะครับ แป๊บนึงนะมานี่ดิ ตีแด นี่ตายนะขอเคลียร์เอาเลือดก่อน เราต้องการเก็บโฟกัสนะเพื่อจะเอาเลือด โอ้ยหลังกูอย่า โอ้โหโดนกูด้วยเหรอกูหลบแล้วนะเมื่อกี้ นี่แดดตาย อันไอ้พวกนี้เราเราเคลียร์เรื่องของหมุนระวังของนะครับรับพัสดุด้วยนะครับเซ็นด้วยไอ้สัตว์เซ็นยังเนี่ยฮะต้องไปบ้านต่อไปเดี๋ยว โอ๊ยอย่าละอย่าละออกก่อนเออไม่ทัน มีอะไรปาได้บ้างวะ อ้าวกูยัดเลยละกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย มึงมันน่ารำคาญไหมสัตว์ส้นตีนมาเนี่ย เออ
Okay, Yuri, we'll quick fix what you can.
โอเคเย ลี่สอเคปล่อยผ่านละ
I need to sign off for a bit.
ผมต้องบอกลาแล้วล่ะ
Call me if things go south.
เดี๋ยวติดต่อมาเลยนะไม่เลยเดี๋ยวได้นะ
Thanks. You've given us a fighting chance.
ขอบใจนะ แล้วแกโอกาสให้พวกเราได้สู้เลยโอเค
Okay.
ครับ
Need to hustle to Feast's sister site in Harlem and help May.
ต่อไปจะป้าเมย์ที่สักที่ฟิตสาขาฮาเลมแล้ว แต่ว่าเออป้าเมย์ลงมาพีเตอร์ขอบคุณพระเจ้า
God, you at the Memory Center.
เราต้องการอะไรที่สุดาประศึกเธออยู่ไหนเนี่
Where are you?
ย
I got held up. Are you okay?
ล่าช้าไปนิดนึงอ่ะมัน เป็นอะไรไหมเกิดอะไรขึ้น
What's happening?
The convicts started a fire.
นักโทษเปิดฉากยิง อ่ะ
They got the building staff out, but May and Miles are trapped inside.
เราได้เจ้าที่อพยพ แล้วแต่ป้าเมย์กับไม้ติดอยู่นั้นชิบหายละ
Trying to find a way in to them, but the fire's spreading so fast.
ก็หาทางเข้าไปแต่ไฟมันลุกลามเร็ว มากเลยอ่ะ
Stay where you are, M J.
อย่าไปไหนนะเอฟ เจจัดการฮะ
I'll handle this. Damn it. Move it, Pete.
บ้าเอ้ยเร็วสิพิษเร็ว
Move!
เร็ว แต่ว่าก่อนมานั้นเราต้องขอจบพาไปที่ก่อนละกันนะคุณนะไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับขอพักคอมึงไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวด้วยบ๊ายบายนะ
I'm the bad.